โรงแรมแปลกในไอซ์แลนด์ เรื่องนี้ไม่ธรรมดา และที่พักสุดแปลกแหวกแนวนี้ตั้งอยู่ในประเทศไอซ์แลนด์ และมีชื่อว่า five Million Star Hotel เพราะเจ้าของบอกว่าที่นี่ไม่มีระดับดาวแค่ ห้า ดาว แต่มีดาวนับล้านดวงบนท้องฟ้า ให้ผู้ที่เข้าพักได้ดูต่างหากและโรงแรมนี้นะคะ ไม่มีตึกไม่มีอาคาร ไม่มีหลังคาไม่มีผนัง แต่ใช้เพียง bubble room ห้องพักรูปทรงฟองสบู่ใสๆทำจากวัสดุโปร่งแสงที่แข็งแรงและกันลมกันฝนได้ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถนอนดูแสงเหนือได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา โดยไม่ต้องออกจากห้อง และแม้จะอยู่ท่ามกลางป่าหิมะ แต่ภายในฟองเขามีระบบทำความร้อน ที่ควบคุมอุณหภูมิให้อุ่นสบาย โดย Bubble Hotel นี้ยังถูกออกแบบให้กลมกลืนกับธรรมชาติ และทุกห้องพักถูกซ่อนไว้ในป่าสนทำให้แขกผู้เข้าพักได้สัมผัสกับความเงียบสงบ ความเป็นส่วนตัวระดับสูง นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกยอมจองจ่ายล่วงหน้าหลายเดือน หรืออาจจะเป็นปี เพื่อที่จะได้เข้าพัก เพราะนี่ถือเป็นหนึ่งในที่ที่ดีที่สุดในโลก ในการชมแสงออโรราแบบไม่ต้องทนหนาว ไม่ต้องนอนรอกลางแจ้ง และได้ประสบการณ์ใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดขั้ว มีใครในที่นี้อยากไปนอนดูแสงเหนือบ้างไหมคะ